หาสมเด็จวัดระฆังยังง่ายกว่าหาเหรียญรุ่นนี้ มีเหรียญอยู่รุ่นหนึ่งในการพุทธาภิเษกของทางวัด ทางวัดพยายามอาราธนาพระเกจิดังในยุคนั้น ให้มาร่วมพิธีพุทธาภิเษกให้ได้มากที่สุด ซึ่งพระเกจิที่นิมนต์มาเป็นพระเกจิที่ประชาชนให้ความเคารพมากในยุคนั้น เพื่อจะให้วัตถุมงคลชิ้นนี้เป็นของติดตัวให้กับประชาชนและผู้ที่มาบูชา จะนำโชคลาภต่างๆ มาสู่ตัวของผู้ที่เช่าบูชาไป พระเกจิอาจารย์ที่นิมนต์มานั้นท่านมานั่งปลุกเสกในวันที่ 3 ธันวาคม ปี 2515 โดยเริ่มเวลา 18:56 น.นั่งปรกอธิษฐานจิตข้ามวันข้ามคืนจนถึงเวลา 10:56 น.ของวันที่ 4 ธันวาคม ปี 2515 เกจิที่ปลุกเสกในวันนั้นมีทั้งหมด 51 รูป ยกตัวอย่างที่เรารู้จักในปัจจุบัน 1. หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี 2. หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง 3. หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์